สวัสดีครับ วันนี้ ThaiGamers จะพามารีวิวเครื่องเกมแบบพกพารุ่นใหม่ล่าสุด ROG Xbox Ally กัน
ตอนนี้ Xbox เขาออกอุปกรณ์เล่นเกมแบบพกพามาใหม่นะครับ โดยรวมพลังกันระหว่าง Xbox ASUS และ Windows ผสมรวมกันออกมาเป็น ROG Xbox Ally โดยที่ตอนนี้มี สอง รุ่นก็คือ ROG Xbox Ally X ตัวท็อปเครื่องดำ และ ROG Xbox Ally เครื่องขาว โดยตัวที่เราหยิบมารีวิวในคลิปนี้ก็คือ ROG Xbox Ally เครื่องขาวเครื่องนี้ รูปทรงภายนอกดูสวยงาม ทนทาน ปุ่มต่างๆ ก็มีมาให้แบบครบๆ มีปุ่มข้างหลังด้วย แล้วยังตั้งค่าปุ่มต่างๆ ได้อย่างอิสระ ผ่านโปรแกรมที่มีมาให้ในเครื่อง มีสล็อต ยู เอส บี Type C สอง ช่องสำหรับเสียบชาร์จและต่ออุปกรณ์ภายนอก มีรูเสียบ เอส ดี card และก็มีรูสำหรับเสียบหูฟังด้วย ตัวเครื่องมีน้ำหนัก หกร้อยเจ็ดสิบ กรัม ไม่หนักไม่เบา ของแถมที่ติดมากับเครื่องก็มีสายชาร์จอะแดปเตอร์ แล้วก็ที่ตั้งเครื่อง สเปคเด่นๆในรุ่นนี้นะครับ ก็ ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี Ryzen ซี สอง สี่ Core แปด Thread กับการ์ดจอ เอ เอ็ม ดี และ แรม สิบหก กิก เล่นเกมทุกเกมในตลาดตอนนี้ได้ทั้งหมด แต่ถ้าเป็นเกมที่ต้องใช้สเปคสูงมากๆแบบสูงจัดๆนะครับ ก็ปรับสุดได้แต่ว่าอาจจะเล่นแล้วหน่วงๆหน่อย แต่ในเครื่องก็จะมีระบบ เอ ไอ ที่จะช่วยปรับการทำงานของเครื่องให้เหมาะสมกับเกมที่เล่นได้ พื้นที่ความจุที่ให้มาเป็น เอส เอส ดี ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ที่เราก็ยังอัปเกรดเพิ่มความจุได้อีก ตัวเครื่องรองรับการต่อ Wi-Fi หก อี และ Bluetooth ห้าจุดสี่ หน้าจอมากับอัตราส่วน สิบหกต่อเก้า ขนาดกำลังพอดีกับ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ระบบเสียงดี ลำโพงคู่ Dolby Atmos มีไมค์ในตัว ระบบแบตเป็นแบบมาตรฐาน ถ้าชาร์จเต็มๆเลยก็เล่นได้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง ระบบระบายความร้อนคือ ROG Intelligent Cooling มากับพัดลม สอง ตัวระบายความร้อนได้ดีไม่ร้อนมือ และที่ดีกว่าเด่นกว่าแจ่มกว่าเครื่องเกมพกพาอื่นๆหน่อยก็คือ ROG Xbox Ally เครื่องนี้เป็นเหมือนเครื่อง พี ซี แบบพกพากับระบบปฏิบัติการที่แถมมาให้ในเครื่องคือ Windows สิบเอ็ด Home ที่นอกจากจะเล่นเกมใน Xbox ได้แล้ว ก็เล่นเกม พี ซี อื่นๆได้ แถมลงบางโปรแกรมที่ใช้งานบน พี ซี ได้ด้วย เช่น Discord เอาไว้คอยกับเพื่อนตอนเล่นเกม ดีจัดๆเลยชอบตรงนี้แหละ เครื่องมาพร้อมกับประกัน สอง ปี เข้าศูนย์ ASUS ได้ แปดสิบ ประเทศทั่วโลก และประกันศูนย์แบบ Perfect ที่มีเฉพาะของ ASUS เท่านั้น เพราะเครื่องเกมพกพารุ่นอื่นยังไม่มี ซึ่งเขาให้เรา หนึ่ง ปี ครอบคลุมค่าอะไหล่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ทีนี้มาดูในด้านการใช้งานกันบ้าง ผมลองเอามาเล่นเกม Forza Horizon ภาค ห้า ผลที่ได้ก็ตามนี้ กับเกมนี้ Hollow Knight Silksong ผลที่ได้ก็ประมาณนี้ สรุปเลยแล้วกัน เครื่องเกมพกพา ROG Xbox Ally โคตรดี เล่นเกม Xbox PC ได้ทุกที่ทุกเวลา คุ้มๆในราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวคลิปนี้ ถ้าใครดูมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณมากๆเลย และถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวต่อไปจากพวกเรา ThaiGamers ส่วนคลิปหน้าจะมีอะไรมารีวิวอีก ก็รอติดตามกันได้เลย วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายจ้า
There might be a little bit of traffic ahead. Watch out for that.
Press Y button to rewind.